สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม โอ้วันนี้คลึกครื้นมากเพราะว่าแม่มา แม่มา แม่เซลมา แม่อยู่ แม่อยู่ แม่อยู่ออกมานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ใจดีของเราวันนี้นะคะ ขอขอบคุณ PEODERM ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของทาง PEODERM นะคะ ก็คือ PEODERM เอ ดี Soothing Cream ซึ่งจะมี สอง รุ่นด้วยกัน แต่ก่อนจะพูดถึง PEODERM วันนี้ขอแนะนำเซลล์ก่อนวันนี้พิเศษจริงๆ ส่งตรงจากปารีสนะคะ ขอต้อนรับเจ๊ป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าเวลามารายการเนี้ย จะต้องมีมีตำ
วันนี้มาในตำแหน่งของ La Femme du Directeur Commercial ค่ะ
เดี๋ยวนะแปลก่อนขออีกที La femme du
Directeur Commercial
คือเมียของผอฝ่ายขาย เป็นภริยา
เป็นภริยาของท่านอีกทีหนึ่ง
อ่าเนื่องจากวันนี้ลูกค้าแบบจัดเต็มมากซื้อแพ็คแบบแบบใช้ผลิตภัณฑ์ด้วย PEODERM เอ ดี Soothing Cream นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น Moisturizer นะมันทำหน้าที่ในการจะเสริมปราการผิว ซึ่งเป็นมีทั้งหมด สาม หน้าที่อ่ะเดี๋ยวให้ให้เมียผอฝ่ายขายอธิบายทั้ง สาม หน้าที่ หน้าที่แรกก็คือ
หน้าที่แรกก็คือเพิ่มน้ำ
เออ การเพิ่ม
เอาไม่ใช่หรอ
เพิ่มน้ำเข้าไปในผิวอ่าให้ความชุ่มชื้นในผิว
โอเค
อันที่สองเพิ่มน้ำปุ๊บ มันก็ต้องมีการ
เคลือบ
เคลือบเพื่อจะเก็บความชุ่มชื้นในผิวนะคะ และอันที่สามก็คือเป็นการปิดเกล็ดผิว อันนี้คือปิดเกล็ด
ปิดไม่เห็นอ่า
ปิดเกล็ดผิวเพื่อให้ผิวเรียบเนียนนุ่มนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่ระคายเคืองแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีสารช่วยลดการอักเสบ แล้วก็สารช่วยลดอาการคัน เป็นสูตรเฉพาะของ PEODERM นี่คือ เอส โอ แอล Formula นะคะ ประกอบด้วยข้างในมันจะมี สาม ตัวย่อว่า เอส โอ แอล นะคะ สำหรับตัว เอ ดี Soothing Cream มันจะมี สอง รุ่น รุ่นแรกนะคะก็คือเป็น เอ ดี Soothing Cream แบบปกติ อันนี้คือทาตอนที่แบบผิวระคายเคือง คือผิวมันแบบผิวแห้ง ผิวลอก ผิวเป็นขุย หรือว่าเคยเป็นไหมเวลาทำเลเซอร์อะแล้วแบบผิวมันจะไหม้ๆแดงๆอะก็ทาตัวนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตัวแรกคือ เอ ดี Soothing Cream สำหรับตอนที่ผิวมันระคายเคืองอยู่ รุ่นที่ สอง ก็จะเป็นแบบผิวปกติ เราเรียกว่า เอ ดี Soothing Cream Light Texture ตัวนี้จะเป็นสำหรับสภาพผิวปกติทั่วไปนะคะ ตัวนี้มันจะเอาไว้ทาหน้าเป็นหลัก เนื้อครีมมันจะเบากว่า แล้วก็เนื้อนุ่มทาแล้วมันจะชุ่มแบบฉ่ำผิวมากขึ้น นี่คือตัวอย่างของความฉ่ำผิวบอกเล่าอ่ะ
เขาจะต้องตบหน้าตัวเองทีหนึ่ง
เออ
แล้วก็ไม่เจ็บ
อ๋อต้องอ๋อต้องอ่าด้วยโอเคหนึ่งสองสาม
อ่าแล้วอ่ะ
เราเอาไปสโลว์จุดเริ่มต้นก่อนเลยเราเห็นว่าคุณหมอเห็นเด็กเวลาเด็กแบบผิวแพ้อะแล้วก็จะคันแล้วก็จะเกา ทีนี้เด็กเวลาเขาเขาคันเขาเกาเขาหยุดเกาไม่ได้พอหยุดเกาไม่ได้มันก็จะลามไปเรื่อยๆมันก็จะระคายเคืองไปเรื่อยๆก็เลยคิดค้นหามอยส์เจอไรเซอร์ที่จะช่วยลดอาการระคายเคืองของเด็กเพราะเราบอกเด็กไม่ได้ให้หยุดเกาใช่ไหม
แต่เราไม่มัดมือเด็กอ่ะ
ไม่เจ
อ๋อ
ทำแล้ว อันนี้เป็นวิธีของบ้านเรา
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วก็เข้าใจนะ อย่างที่คุณหมอเขาบอกว่าเวลาคันอ่ะมันมันต้องเกา มันหยุดไม่ได้ใช่ไหมเหมือนพวกเราเวลาคันอ่ะ
อืม
เราก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน เจ๊หยุดเจ๊หยุดได้เหรอ
อืม อยู่ที่พันห้า
จุดเริ่มต้นมาจากเด็กก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าใช้แค่เด็กนะคะ ใช้ได้กับทุกคนทุกสภาพผิว ก็อย่าลืมนะคะฝากไว้สำหรับ PEODERM AD Soothing Cream ค่ะ ฉันชอบที่เวลาเซลล์ใหม่มา แล้วก็จะรู้หน้าที่ตัวเอง มาถึงปุ๊บก็เตรียมมาเลย เดี๋ยวเจ๊มีเรื่องคำศัพท์ด้วยนะ
เอาเคยดูไงเคยดูรายการอยู่เออ
เออ นางเป็นคนที่พูดตลอดเวลาว่ารายการนี้ทำไมมันมีคนดูเยอะจังวะ ก็บอกทำไมอะเจ๊มันก็แสนกว่าวิวทุกตอน รายการเนื้อหาแบบนี้มันไม่ควรมีคนดูนะ นางพูดตลอดตั้งแต่ทำเทปแรกอะเจ๊บอกว่าพี่เจ๊บอกฟ้ามันจะมีคนดูเหรอวะรายการเนี้ยเนี่ยจนทุกวันนี้เจ๊ป้องก็ยังไม่เชื่อ
อ่า
อ่ะวันนี้เจ๊เตรียมใน part คำศัพท์มา
อ่ะก็คงไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าภาษาอังกฤษความรู้ภาษาอังกฤษจบแค่ม หกอะฮะ
อ่า
ก็เตรียมภาษาฝรั่งเศสมา ผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรนะ
PEOderm
อ่าภาษาฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันคำว่า derme
อ๋อ derm ตรงนั้นแดม
เออก็เขียนเหมือนกันแหละแต่ว่าผิวหนังแต่จริงๆภาษาฝรั่งเศสมันก็มีคำว่าผิวหนังของมันอยู่แล้วก็คือคำว่า
ผิวหนัง อ่าลาโป
เออ peau เป็นคำนามเพศหญิงจริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆภาษาไทยมั้งเวลาจะทำให้เป็นวิชาการก็เลยไปยืมคำศัพท์จากกรีกมาแต่พอเป็นคำที่ใช้ในทั่วไปในชีวิตประจำวันก็จะเป็นละติน
อ๋อของไทยเวลาอลังการเวลาราชบัณฑิตเขาคิดก็จะกลับไปหาสันสกฤต
บาลีสันสกฤตใช่ก็อย่างเวลาเราเรียนเรื่องผิวใช่ไหมผิวมันมีสามชั้นใช่ไหมก็จะเป็น
อ่า
épiderme
อ๋อ epiderm อ่า
ก็เป็น épiderme derme ก็เป็น
derm
derme แล้วก็เป็น hypoderme
ก็คือ hypoderm
อืม
เออ
คือจริงๆมันเหมือนกันแหละเอามาลองเล่นกันว่าจะเดาได้ไหมคือรากมันรากเดียวกันเช่นถ้าพี่บอกว่า
อ่า
cardiologie
ก็คือ cardiology
เออ
ก็คือหมายถึงว่าเวลาไปฝรั่งเศสอะบางทีพวกป้ายหรือตัวประกาศอะไรบางอย่างบางทีเรารู้สึกว่าทำไมเราเดาได้อะเพราะว่าหน้าตาคำมันก็เขียนเหมือนในภาษาอังกฤษถูกไหมคะมันคือ
อืม ใช่ใช่ก็คือรากเดียวกันนะเนาะ
อ่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะฮะค่ะ
cardiologie
ก็ cardiology cardio ก็คือหัวใจ
เออเหมือน cardio
เป็นด้านหัวใจอืม
อืมต่อไป gynécologie
Gine แบบ จี วาย อะ
เออ จี วาย
เอ่อ gynecology ก็คือแบบนรีเวชวิทยาอ่า gyna ที่มันแปลว่า
ผู้หญิง
อ่า
อ่าใช่ไหมอ่ะพอมีผู้หญิงแล้วอีกคำหนึ่ง gerontologie
gerontology อืม gerontology ก็คือเกี่ยวกับสูงอายุ
อืม
คือบางทีพอออกเสียงอ่ะมันฟังไม่ออก แต่พอเห็นหน้าตาปุ๊บอ๋อมันเห็นว่ามันมีตัว G เหมือนกันมีตัว R เหมือนกันก็คงเป็นอันนั้นค่ะ
อ่าใช่ และอันสุดท้าย dermatologie
ก็คือ อ๋อ
โอ้ยเก่งมาก มีอยู่คำหนึ่งที่เป็นรากกรีกเหมือนกัน แล้วก็ใช้ในทางการแพทย์และเกี่ยวกับลูกค้าคือคำว่า allergic
ก็คือ allergy อ่ะ
เอออันนี้ก็มาจากรากกรีกก็มาจากคำว่า allos ที่ว่าเป็นอื่น เพราะเวลาเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะมีการแพ้
อ่า อาการแพ้
ก็เพราะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย แล้วก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น
อ๋อคือมีสิ่งอื่นนะเข้ามาไอ้ allos นี่คือกรีกถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อ่า
ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นรากกรีกเอามาใช้
อืมคำว่า allos แปลว่าอื่นๆผู้อื่นอ่ะเพราะถ้าเป็นละตินมันจะพูดว่า alter alter
Alter อย่างเช่น alternative
อ่า
alternative
alternative ก็คือทางเลือกทางเลือกอื่นๆอย่างเงี้ยหุยตายแล้วเพิ่งรู้ว่าชีเป็นสายวรรณกรรมชีสายภาษาชีก็ได้นะเนี่ย
อืม รู้แค่นี้ค่ะไม่ต้องถามลึกไปกว่านี้นะ
เออ หมดแล้วเนาะ
หมดละหมดละทีนี้ภาษาฝรั่งเศสถ้าเราจะบอกว่าของแพงเหลือเกิน
สำนวนเหรอคะ
สำนวน
ไม่รู้ว่า
เขาจะบอกว่า coûter la peau des fesses ก็คือราคาเท่ากับหนังก้น
อ๋อ la peau คือผิวหนัง
ของหนังก้นเธอไม่มีราคาใช่ไหม
โดนโดนโดนช็อตเฉยเลย coûter ก็คือ cost คือมีราคาใช่ไหม่
ก็คือ cost ใช
มีราคาเหมือน la peau ก็คือ the skin
เออ
ผิวหนังของ fesse ก็คือ
ก็คือก้นเออ
ก้น ซึ่งมันทำไมมันแปลว่าราคาแพง
จริงๆเขาบอกว่าในศตวรรษที่สิบเก้าเขาจะใช้คำว่ามัน coûter la peau
อืม
ก็คือแบบว่ามันมันเขาเรียกว่าราคาเท่าผิวฉันเลยอะไรเงี้ยแต่ทีมันคงห้วนนะมันคงสั้นไปก็เลยเติมอวัยวะอะไรอะไรสักอย่างหนึ่งละกันอะไรเงี้ย
อืม ราคาเท่าผิวก้น
ราคาเท่าผิวก้น
เหมือนกับว่ามันแพงมากฉันต้องห่วงมันไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แต่ฝรั่งเศสมันก็มีสำนวนอะไรแปลกๆเงี้ยเยอะ
<laughs> คนแปลกๆก็มีสำนวนแปลกๆ
เออสิ่งที่อยู่กับเขาได้ไงฮะ
<laughs>
<laughs> มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
Être à fleur de peau
น้องๆเรียนศิลป์ฝรั่งเศสสมัยฝึกกองเชิญทวนนิดนึงแว็บ être ค่ะแปลว่า verb to be ถูกไหม่
อา
อ่า
à fleur fleur ที่แปลว่าดอกไม้
ดอกไม้
de peau ก็คือมีผิวดังดอกไม้ลองเดาซิน่าจะแปลว่าอะไร
ผิวบอบบางเหรอ
อ่ะผิวบอบบางผิวสวย
ผิวสวย
เปล่งประกาย
อ่า
หอม
หอมอุ้ยมีแต่ความหมายดีๆจริงๆแปลว่าคนที่ปี๊ดง่าย
อ๋อ
เพราะว่า ผิวดอกไม้มันบางมากคือแบบคนที่จิ้มอะไรนิดนึงก็เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็แบบ
อื
เดี๋ยวก็งอนอะไรเงี้ย
มขี้วีนวีนง่าย
หรือขี้งอนก็ได้
ขี้งอนอ๋อ
อ่า คำว่าคันในภาษาฝรั่งเศสอะ démanger
เดมองเช่
เออ démanger แปลว่าคันทีนี้เป็นมันจะมีความพิเศษนิดนึงเวลาเราพูดภาษาไทยฉันคันมือ
อืม
ฝรั่งเศสมันจะบอกว่ามือทำให้ฉันคัน
อ๋อ
แต่ที่มันน่าสนใจที่พูดถึงแบบตัวนี้ก็คือคำว่า démanger มันมีคำว่า manger อยู่ข้างใน
แปลว่ากิน
เออเพราะว่าคนสมัยก่อนเวลาคันอะมันรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรมากินผิวหนังอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคำว่าไอ้ไอ้ prefix de เนี่ยก็คือแปลว่าเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนนั้น démanger ก็คือ
มัน มันกัดกินผิวหนังฉันอยู่เรื่อยๆ
มันกินผิวฉันอยู่เรื่อยๆเลย
อ๋อเออเข้าใจคิดเนาะ
เออ
démanger ก็เลยแปลว่าคันเพราะมันจิ๊บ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 ตลอดเวลา
คัน เหมือนตัวอะไรมันเออ
แล้วถ้าคันที่มันเป็นคันแบบ
อันหลีอะ
คันหลีอ่ะเออ
อุ้ยคันหลีหรอ
อืม
être en chaleur
ร้อนร้อนเหนือเหรอ
เออแปลว่าคำว่า être en chaleur จริงๆแปลว่าติดสัตว์
นี่จริงมั้ยเนี่ยแอทคองชาเลอร์
จริงๆจริงๆจริงๆ เออ
ซึ่งอันนี้ถือว่าไม่สุภาพไหมคะ
ไม่สุภาพเท่าไหร่
ไม่สุภาพ
อ่า
แต่พูดไหม
ก็พูดเอาสุภาพแบบว่าพอเป็นผู้ดีนิดนึงก็คือ j'ai envie ก็คือให้มันคลุมเครือไปฉันอยาก
พูด อืม อ๋อฉันอยาก envie de ใช่ไหมมัน
แต่ก็ไม่ต้องใส่เดอเข้าไปไงก็
อ่าเข้าใจก็คือ j'ai envie
j'ai envie
ฉันอยาก
ก็ทำหน้าไปด้วยเออ
ชอบทุกครั้งที่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสเพราะว่านี่ก็เรียนมาเมื่อจบม หก แล้วก็ลืมไปหมดแล้วทุกครั้งนี่นี่ก็ความรู้ใหม่นะคะ démanger เนาะก็แบบมันกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยแปลว่าคันนะคะสมมติพูดว่าฉันคันแขนพูดว่าอะไร
เออใช่ Le bras me démange
อ๋อแขนทำให้ฉันคัน
ให้ฉันคัน อะไรบ้างที่ทำให้เราคัน
คำถามชวนคิดมากเลยอ่ะ
ไม่ก็หมายถึงว่าสิ่งแปลกปลอมไงตามคำอธิบายของอ่าฝุ่นเป็นต้น
อ๋อ อ่าเช่นบอกฝุ่นทำให้ฉันคันหน้า
Le visage me démange à cause des poussières
อ๋อหน้าของฉันเนี่ยคันเนื่องมาจากผงฝุ่นอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ตื่นเต้นนะได้เรียนฝรั่งเศสตอนนี้ใครที่เรียนฝรั่งเศสสมัยเฟกของเชิญนะคะช่วยกันมาพิมพ์บอกทีนะคะว่ารู้สึก
ฝุ่น ผิดค่ะ
ผิด <laughs> และเนื่องจากวันนี้ PEODERM ไม่ได้เข้าธรรมดานะเข้าแบบแพงด้วยค่ะขอเชิญแพ็คค่ะเอ
ค่ะ
อ
อืม
มีสองอันนี้ค่ะ อันนี้อันนี้ให้พี่ป้องอันนี้ให้พี่ฟ้า
อันนี้ทาจริงแล้วทาบริเวณไหนก็ได้เนาะแล้วบอกว่า PEODERM เอ ดี Soothing Cream Light Texture Daily Repairing Moisturizer อ่ะเดี๋ยวลองทานะคะอืมอืม
เป็นไงคะ texture เป็นไงคะ
เห็นไหมฮะหายไปแล้ว
แหวนแหวนแหวนหายไปแล้วก็มันมีความแบบเบาเบาแบบนุกแบบเนี้ยซึมลงไปเลยอ่ะอ่ะให้ดูเห็นไหม
ครีม อืม ใช่
หายไปเลย
ทาได้ทุกส่วนนะคะ
เออเป็นถือว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเนี่ยดูดิ เวลาเราล้างหน้าเสร็จครั้งทุกครั้งเนี่ยแพทย์ผิวหนังก็จะบอกเราว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องเพิ่มเกราะให้มันก่อนด้วยการทามอยส์เจอไรเซอร์เพราะฉะนั้นมอยส์เจอไรเซอร์เป็นสิ่งจำเป็นนะครับสำหรับทุกท่านอันนี้ฟาริดายืนยันได้เพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาในช่วง
อืม
ยี่สิบ ปีแรกเราไม่ได้ดูแลผิวหนังตัวเองเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มดูแลก็เริ่ม เริ่มตามซื้อมอยส์เจอไรเซอร์แล้วตอนนี้มอยส์เจอไรเซอร์ที่บ้านคือเป็นตู้ค่ะเต็มไปหมดเลย
ยังทันยังทัน
ยังทัน
อ่ายังทัน
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ บางอย่างเวลาไปหาหมอหน้าแล้วหมอบอกอู้ หมอไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมคะหมอโจทย์ยากใช่ไหม ดูหน้าแล้วรู้เลยอ่ะสมัยตอนเรียนจบใหม่ๆอ่ะ สิวมันทำให้เกิดหลุมใช่ป่ะแล้วตอนนั้นมันมีเทคโนโลยียุคแบบโหเต็มไปหมดเลยอะ Fraxel อะไรนะเราก็ต้องไปตามหาเครื่องเนี้ยสมัยนั้นเครื่องนี้มาทั้งประเทศไทยมีเครื่องเดียวก็ไปถึงปุ๊บไปไปตามหาเครื่องนี้
อ๋อ
หมอเจอครั้งแรกหมอพูดอะไรรู้ป่ะ อ่าสักครู่นะคะ ไปตามมา ไปตามอะไรวะ สักพักหนึ่งนักศึกษาแพทย์มาเป็น
Case study เหรอ
เป็นเคส แล้วพอนักศึกษาแพทย์มายืนมุงกันเจ็ดคนน่ะหมอถึงถามว่าสะดวกไหมถ้าจะให้หมอ หมอคะหมอต้องถามหนูก่อนหรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นเคสอ่ะจะไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่าซึ่ง
อีนี่เอาเลยบอกได้ค่ะเอามาอีกสิบคนก็ไม่อาย นั่นแหละค่ะทางนี้ขอบคุณนะคะ PEODERM AD Soothing Cream ค่ะ เข้าสู่ part ปกรณัมซึ่ง วันนี้เราคุยกับเจ๊ป้องว่าอ๋อเจ๊ป้องอาจจะไม่ใช่สาย mythology ใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
แต่ว่ารั้งตำแหน่งแม่แห่งเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องมาเล่าแล้วพยายามจะเล่าให้ฉันฟังก่อนด้วยนะฉันบอกไม่ฉันอยากฟังพร้อมทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ยดูลุคพี่ก็น่าจะรู้นะคะว่าจะเล่าเรื่องอะไร
วันนี้ ไม่ดีแน่ๆ
มาจะเล่าเรื่องนักบุญ อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงประเภทของวรรณกรรมประเภทหนึ่งในยุคกลาง
อืม ค่ะ
ยุคกลางมันเป็นช่วงที่ศาสนาคริสต์มันเฟื่องฟูใช่ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คนศรัทธาเข้าไปอีกก็ใช้วรรณกรรมเข้ามาช่วยก็คือพยายามแต่งเรื่องของนักบุญดังๆขึ้นมาแล้วก็เล่าให้ชาวบ้านฟังถึง
อื ม
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานา
เข้าใจแล้วทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาเพราะว่าสองนางเนี่ยชอบไปทัวร์วัดนักบุญกัน <laughs> แล้วเวลาไปปารีสอะไปดูว่าแบบนักบุญองค์ไหนอยู่ที่ไหนนี่เห็นสภาพอย่างเงี้ยเข้าวัดนะคะ
โอ้
โอ้ ไปกันสามนางอีกนางนึงไม่อยู่ละ
อีนางอยู่ประจำ
อี อีนางอีนางนึงไปอยู่ไปอยู่ประจำแล้ว ก็เรื่องของเรื่องเวลาเราเข้าไปในในโบสถ์เนาะอย่างที่ปารีสอะไรเงี้ยเข้าไปมันจะมีเป็นแบบ chapel อ่ะห้องเล็กๆเป็นซุ้มเล็กๆอ่ะแล้วก็จะมีนักบุญแต่ละองค์ใช่ไหมแล้วก็จะมีเทียนจุดอยู่ข้างล่างเราก็ไปยืนดูกับเจ๊ป้องไว้แล้วก็พอไปส่องดูดีๆอ่ะที่รูปนักบุญใช่ไหมแล้วข้างๆก็จะมีเป็นป้ายหินอ่อนอ่ะเขียนว่า
อืมใช่
Reconnaissance Merci Merci คือขอบคุณเราก็สงสัยว่าขอบคุณหุยมันมีการแก้บนหรอหรือยังไงก็เลยไป search หากันจนพบว่านักบุญแต่ละองค์ที่อยู่ในโบสถ์อ่ะจะมีหน้าที่เป็นองค์อุปถัมภ์ช่วยเหลือในแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันและแต่ละองค์ก็มี เรื่องราวอ่ะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราไปกันบ่อยๆก็คือ
แซงริต้า
แซงริตาที่ไปขอเรื่องเกี่ยวกับเหตุจนตัวเรื่องที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะนั่นก็เป็นหนึ่งในวิธีการเล่าเรื่องของทางศาสนาจักรก็คือพระเจ้ามีองค์เดียวทุกคนก็ได้รับพรจากพระเจ้านั่นแหละเพียงแต่นักบุญแต่ละองค์อาจจะเป็นผู้อุปถัมภ์มาช่วยดูแล แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊ป้องต้องเตรียมเรื่องของ นักบุญ
ในในสมัยยุคกลางเนี่ยเทคโนโลยีการแพทย์อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยดีเนาะหนึ่งในเรื่องหลายๆเรื่องละกันที่ชาวคริสต์แบบว่ากังวลก็คือเรื่องของสุขภาพ
อืม
อ่าเพราะมันไม่มีโรงพยาบาลไง
อืม
ก็ต้องไปหานักบุญทีเนี้ยนักบุญอุปถัมภ์อย่างที่ฟ้าบอกอ่ะก็จะดูแลโรคที่แตกต่างกันไปเหมือนเป็นแพทย์เฉพาะทาง
อืม อ่า
นึกออกไหมคะ ทีนี้เราจะรู้ว่านักบุญคนไหนเนี่ยดูแลเรื่องโรคอะไรเนี่ยเราจะต้องกลับไปดูสตอรี่ของนักบุญคนนั้น
อ่าว่าเขามีเหตุอะไรในชีวิต
เช่นนักบุญที่รู้จักเป็นอย่างดีก็คือแซงเดนี
อ่าเซนต์เดนีนักบุญนักบุญใหญ่ของฝรั่งเศสเลยนะ
อ่า
เขาเป็นบิชอปที่ถูกตัดหัวก็เลยกลายเป็นนักบุญที่อุปถัมภ์เรื่อง
เกี่ยวกับโรคทางศีรษะใครที่ปวดหัวให้ไปไปขอพรจากแซงเดนีแล้วก็จะหายปวดหัวแต่ว่าเรื่องแซงเดนีมันเยอะมากเราก็เลยกล่าวไว้ว่า
ขอพร เราจะเก็บไว้ก่อนเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเออ
ใช่ มีอีกเซนต์หนึ่งเป็นเซนต์อุปถัมภ์เกี่ยวกับโรคผิวหนัง
อ่า ใครอ่ะ
แอนโทนี
อ่า
อองตวนเลอกรอง
คือแอนโทนีอ่ะมีมีหลายองค์ แอนโทนีที่ดังๆอ่ะคือแอนโทนีแห่งเมืองปาดูเอออันนี้คือจะสังเกตรูปชัดมากเลยจะอุ้มเด็กอ่ะไว้ในมือแล้วก็คนจะขอเกี่ยวกับเรื่องเวลาของหายเขาจะล้อกันว่าเป็นนักบุญ Lost and Found แล้วคนที่ไปหาคือใครรู้ปะแม่พี่มนู แม่พี่มนูทำกุญแจรถหาย ไปเข้าโบสถ์ค่ะขอเซนต์แอนโทนีอองตวนเดปาดูบอกว่าขอเจอกุญแจ เจอไหมเจอ
เจอ
อยู่ในกระเป๋าของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยเหตุนี้อ่ะแอนโทนีแห่งปาดูเนี่ยก็เลยมีการตีความกันต่อมาว่าโอเคในเมื่อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของหายใช่ไหม คนที่ก็เลยไปขอความรักกันเยอะมากเพราะตีความว่าคู่ชีวิตก็คือหายไปยังไม่เจอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปในโบสถ์ในวัด
ลอสโซ
แล้วจะเห็นเป็นแบบ เซนต์แอนโทนีแล้วเทียนแน่นมากข้างล่างอ่ะเพราะว่าคนไปขอเรื่องความรักกันเยอะ
อืม
แล้วก็ของหายอีกใช่ไหมแต่วันนี้เจ๊ป้องไม่ได้เตรียมเรื่องแอนโทนีนี้มา
ไม่เป็นเอ็น
เป็นแอนโทนี
เป็นท่านนี่อีกคนหนึ่งก็คือเป็นอองตวนเลอกรอง
แอนโทนี the Great
แอนโทนี the Great
อืม
หรือบางทีก็เรียกว่าแอนโทนีชาวอียิปต์
อ่าเพราะเป็นคน
เพราะว่าเรื่องมันเกิดที่อียิปต์เออตัวเรื่องเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นเรื่องของนักบุญเรื่องของคนที่มีศรัทธาในศาสนาแอนโทนีก็เหมือนกันแอนโทนีก็เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยในอียิปต์เมืองหนึ่งอะนะแต่ว่าพ่อแม่เสียชีวิตตอนเขาอายุสิบแปด
ค่ะ
แอนโทนีก็เลยบอกว่าเอางั้น เมื่อฉันอายุยี่สิบแล้วฉันก็จะสละทุกอย่างพออายุยี่สิบปุ๊บก็พาพี่สาวไปบวชชี
อืม
พี่สาวก็ศรัทธาในศาสนาเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าบังคับพี่สาวก็พอพี่สาวไปบวชชีเสร็จก็เลยเอาสมบัติแจกคนอื่นให้หมด แล้วตัวเองก็เลยไปใช้ชีวิตเหมือนในนี่เหมือนฤาษีแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายก็คือมีแค่เสื้อขนแกะคอยคุ้มตัวเองแล้วก็ปล่อยผมยาวบางทีในในคัมภีร์ก็ถึงเรียกว่าเป็นแอนโทนีฤาษี
นักพรตอ่าเป็นเป็นพรตเป็นฤาษี
l'ermite เออก็คือไม่อาบน้ำไว้ผมยาวแล้วก็มีชีวิตอยู่แค่พอประทังชีวิตหมายก็ใช้เวลาในการสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าความศรัทธาของแอนโทนีเนี่ยก็เลยโด่งดังไปทั่วก็เลยมีสานุศิษย์ตามมาทีนี้สานุศิษย์เยอะใช่ไหม ซานโทนีก็แบบโอ๊ยไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบอยู่กับคนก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันขอฉันไป จาริกแสวงบุญ
คือชอบปลีกวิเวกอ่ะอืม
เออขอไปอยู่ในทะเลทรายบางเรื่องก็เล่าว่า ไปอยู่ตามหลุมศพอียิปต์โบราณ
อืม
เพื่อหลบฝนหลบแดดอะไรก็ว่าไปที่ดังก็เพราะว่าในช่วงที่เขาเนี่ยจะต้องไปอยู่ในทะเลทรายเนี่ยมันมีเรื่อง ก็คือ Temptation of Saint Anthony
อ๋อที่เป็นรูปวาดของซาบาดอร์ดาลีใช่ไหมฮะที่มันจะเป็น่รูปแบบเหมือนช้างหรือม้าและขาเป็นตะเกียบรีบๆอ่ะอ๋อแล้วข้างล่างมันจะมีคนถือไม้กางเขน
ใช เออ ก็มีซานโทนี
อันนั้นคือไซแอนโทนีเดอะเกร่ทอ่า
ใช เขามีเรื่องเล่าว่าตอนที่กำลังเดินเนี่ยเดินไปเรื่อยๆในทะเลทรายเนี่ยก็มีปีศาจคล้ายๆคล้ายๆนิทานพุทธแหละก็คือถ้าไม่มีมารก็ไม่มีนิพพานถูกไหม
อ่า
ปีศาจก็มีอยู่เรื่องนึงที่พี่ชอบเอาเอาเรื่องของกุสตาฟโฟลแบร์ละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นปีศาจก็เลยมาตอนแรกก็แปลงร่างเป็นผู้หญิงก่อนมายั่วยวนกันซานโทนี่เลิกเถอะ
อืม
มากับฉันซานโทนี่เห็นหน้าไม่อะ
ได้ไม่ผ่าน
ไม่อะปีศาจก็เลยอ่ะทำไงดีอ่ะทีนี้ก็เลยกลายร่างแล้วก็บอกว่าเอางี้ถ้ายกเลิกนะถ้าเกิดล้มเลิกความคิดเนี่ยจะให้อำนาจซานโทนี่ก็บอกอำนาจฉันก็ไม่เอาอ่าปีศาจก็จะแบบเอ๊ะเอาอะไรดีนะ
อืม มันชอบแลกเปลี่ยนไงใช่ไหม
อ่าก็บอกเอางี้แล้วกันงั้นฉันแปลงร่างเป็นสานุศิษย์ของซานโทนีเอง
อืม
แล้วก็บอกว่ามานี่มานี่มาอ่านคัมภีร์ด้วยกัน
อืม
แล้วก็พยายามจับผิดคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าอันนี้ก็ผิดอ้าวทำไมอันนี้มันพูดไม่ตรงกันเพราะว่าถูกไหมคัมภีร์ไบเบิลก็จะมีคนพูดว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้สอนอย่างนี้ทำไมตรงนี้สอนอย่างนั้น
อืม ยุคนั้นอ่ะอืม
อ่าในยุคนั้นแต่การเป็นคริสตชนที่ดีเนี่ยจะต้องไม่สงสัยไงในพระคัมภีร์
ครับ มาอย่ามาตั้งคำถามเยอะ
ก็บอกว่าฉันไม่ฉันไม่เคยตั้งคำถาม
อืม
สุดท้ายปีศาจก็เลยแปลงร่างเป็นวิทยาศาสตร์ เป็น science
วิทยาศาสตร์เออ
บอกว่านี่เธอมาดูนี่ก็เลยพาแซนต์แอนโทนีไปดูพระอาทิตย์บอกเห็นไหมพระอาทิตย์มันก็ขึ้นเองไม่เห็นมีพระเจ้าเลย
อ๋อ
ก็วนไปอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองตามธรรมชาติตามหลักวิทยาศาสตร์แต่ขณะที่เซนต์แอนโทนีกำลังจะเชื่อก็หันไปเจอหน้าของพระเจ้าอยู่ตรงที่พระอาทิตย์
วิทยาศาสตร์ ก็เลยแบบพึ่ง
บรึมแบบเอ้ยไม่ได้ฉันจะไม่เชื่อวิทยาศาสตร์
อืม
ดังนั้นฉันก็ยังดำรงความศรัทธา
ในพระเจ้าอยู่
ในพระเจ้าอยู่นั่นเอง
อื ม
อืม
สุดท้ายแล้วก็คือไม่สามารถมี มารใดๆมาหลอกแอนโทนีได้ก็ยังต้องเดินทางต่อไปในทะเลทราย
ถูกต้อง
ไปเรื่อย
ก็เลยเป็นเรื่องเล่าว่าเนี่ยแซงต์อันโทนีเนี่ยเดินเขาเรียกว่าจาริกสนามบุญในทะเลทรายจนแบบบรรลุ จนแบบ
ๆอืม
เข้าถึงพระเจ้าได้ ก็อย่างที่พี่บอกอะเนาะก็คือไม่อาบน้ำเลยปล่อยตัวอย่างเงี้ยพออยู่ตามทะเลทรายนานๆเข้าก็เริ่มมีตุ่มพอง
อ๋อ
อ่าแต่แซงต์อันโทนีไม่เคยคันเพราะว่าไม่เคยเจ็บป่วยจากโรคผิวหนังเลยเพราะว่ามีศรัทธาในพระเจ้า
พระเจ้าอ๋อ
อืม เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเราไม่ต้องรอให้พระเจ้าช่วยให้ท่านไปช่วยเรื่องอื่นแล้วกันเพราะว่าเรามี
อืม อืม PEOderm ส่งเร็วมาก คือฉันก็ต้องลุ้นทุกครั้งนะว่าเวลาเซลล์มาใหม่อ่ะเขาจะเขาจะเข้ายังไงเออเพราะว่ามีแต่ละคนเขาก็มีมาตรฐานวางไว้เนาะอะไรเงี้ยของเจ๊ป้องลุ้นนานเหมือนกันนะ
และแซงต์อันโทนีเนี่ยมีอายุอยู่ถึงหนึ่งร้อยห้าปี
โอ้โหอยู่นานนะคะ
เออดังนั้นคนยุคกลางที่เขาเรียกว่าเป็นงูสวัสด์หรือเป็นเริมเนี่ยเป็นโรคผิวหนังเนี่ย
อืม
ก็จะเอ่ยชื่อแซงต์อันโทนีแล้วก็จะหาย
อืมเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
อืมต้องเป็นแอนโทนี
อืม
The Great ด้วยนะคะ
อ่าต้องบอกนามสกุลด้วย
เออแล้วเดี๋ยวคนละองค์กัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยยังมีเรื่องราวของนักบุญอีกเยอะมากแล้วก็พล็อตน่าสนใจพล็อตจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันคือจะต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาในศาสนาศรัทธาในพระเจ้าแล้วก็สามารถจะเสียสละได้ทุกอย่างตายแทนได้และสุดท้ายก็จะได้รับการประกาศนะฮะซึ่งในกระบวนการการการประกาศเป็นนักบุญนะมันก็จะมีรายละเอียดแยกย่อยไปวันนี้เอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้ก่อนซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกนะคะสามารถจะศึกษาได้มีเยอะมากนักบุญมีเป็นร้อยองค์เลยอ่ะเพราะฉะนั้นคราวหน้าไปเที่ยววัดโบสถ์ที่ใดก็ตามที่ไทยก็มีนะก็ลองสังเกตดูดีๆว่าจะมี
ถูกต้อง ก็ยังมีอยู่
รูปนักบุญในที่ต่างๆก็จะมีหน้าที่อุปถัมภ์ในเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของนักบุญอุปถัมภ์เรื่องโรคผิวหนังเซนต์แอนโทนีเดอะเกรทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ PEOderm เอ ดี Soothing Cream นะคะ Moisturizer ที่ทาแล้วเบาซึมไวซึมเร็วนะคะ เสริมปราการผิวครบทั้งสามหน้าที่เพิ่มน้ำให้ความชุ่มชื้นในชั้นผิวนะคะ เคลือบผิวกักเก็บความชุ่มชื้นเข้าไป แล้วก็ปิดเกล็ดผิวให้มีความเรียบเนียนนะคะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ Shopee
ไลน์ช้อปปิ้ง
ไลน์ Shopping ก็ได้ แล้วก็พิเศษนะคะทาง PEOderm รักกับชาวช่องมากสำหรับชาวช่องนะคะ ก็มีโปรโมชั่นด้วยเพียงแค่กรอกโค้ด
โอ้ย
PEODFR ลด หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมปีนี้อ่ารีบไปจัด้มา
โอ ย
มอยส์เจอไรเซอร์เป็นสิ่งจำเป็น
เดี๋ยวรีบซื้อก่อนกลับ
เออ <laughs> ขอบคุณโปรโมชั่นใจดีจาก PEOderm ด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะ วันนี้เซลล์ของเราตำแหน่งอะไรนะคะ
La femme du directeur commercial.
ภริยาผอ.ฝ่ายขาย ส่งตรงจากกรุงปารีสนะคะขอบคุณเจ๊ป้องมากๆนะคะในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันทีก็งานฟาราทอล์กเลยแล้วกันนะคะไปหรือเปล่า
เออ ว่าว่าจะไป เหมือนเหมือนต้องไปนะเออเห็นเห็นว่าต้องไป
เอาเหรอ โอเคค่ะ
เออเจ๊จะไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวดูก่อนว่างเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้อยู่กันครบในสตูของเรานะคะมีน้องนิวน้องจูนเติร์ดเอ่อโอโซนสมสวยวีบ้าและคุณ
แพทพราวดาวลูกไก่ค่ะ
คุณแพทพารับโทรศัพท์ทุกวันก็แบบ
คุยไกล
คุณแพทพามีแพ็คให้หลายแพ็คนะคะคุยคุยคุยกับคุณแพทพาได้ว่า
ติดต่อมาก่อนคิวมีแน่นอน
เออช่างเชื่อมจะกลับมาใหม่นะคะเมื่อมีโอกาสมีอารมณ์และมี
สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ